กวาดเป็นด้วย เก่งมากเก่งมาก
เบื่อในชีวิตที่เคยเป็นอยู่อย่างเดิมเดิมบนเส้นทางวนวนซ้ำซ้ำในโลกอันกว้างไกลทำไมดูแคบจัง ความคิดเหมือนโดนตีกรอบเอาไว้ เหมือนถูกขีดเส้นให้เดินทางเหมือนถูกลากจูงไป ทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ ตื่นเช้าเข้าโรงเรียนร่ำเรียนกันทั้งปี จบแล้วก็ไปทำงานเพื่อเลี้ยงตน
อันนี้ตัวเองนี่นะครับโรงสีบุญคุณข้าวนะครับ ที่พวกเราได้มาเรียนในวิชาท่านสิกมาศ ก้าวข้ามฝันนะครับ ในวิชาศิลป์เด่นเป็นงานใช้วิชาครับ เอ้ย มาผิดที่ครับ
อยากออกจากชีวิตที่
อ๋อหายไปเลย อ้าวตอนนี้เขาหายไปแล้วนะครับ เราจะไปตามหากันเลยนะครับ
อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนเพื่อทำชีวิตให้งดงาม ออกจากชีวิตในกะลาทำสิ่งที่ท้าทายได้เรียนได้ลองได้รู้นอกกล่อง
ตอนนี้เราอยู่ตรงแผนกกวาดนะครับ เราจะไปสัมภาษณ์เด็กชายนายกันนะครับ คุณชื่ออะไรครับ
นายนายครับ
ท่านปออะไรครับ
ป.3 ครับ
ป.3แล้ว วันนี้ทำอะไรครับ
กวาดครับ
กวาดที่ไหนครับ
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้คือตรงไหนครับ
โรงสีบุญข้าวครับ
ครับ แล้ววันนี้ รู้สึกไงครับ
สนุกครับ
สนุกมากเลยใช่ไหมครับ
ครับดิ
แล้วงานเยอะไหมครับวันนี้
เยอะครับ
ตรงไหนบ้างครับชี้ดูหน่อยครับ
ลูกไปกวาดก็อย่างพี่นะ
ตรงนี้
พี่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ว่าแล้วขอกวาดได้ พี่ชายเป็นไงพื้นที่กวาด
วันนี้คุณทำอะไรครับ
มากวาดพื้นครับ
เอ้ยคุณชื่ออะไรครับ
เด็กชายโชคทวียงจำนงอยู่ชั้นป.4 ชื่อเล่นชื่อภูมิครับ
แล้วทำไมตรงนี้มันเขียนว่าพานุพงษ์ชูวงศ์ครับ
เพราะว่าใส่เสื้อเพื่อนครับ
เพื่อนเหรอครับ
เอ้ยพี่ครับ
ฉันอยู่ปอะไรครับ
ป.4 ครับ
ป.4แล้ววันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้กวาดพื้นครับ
มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
ไม้กวาดบุ้งเต้าครับ
บุ้งเต้าไว้กวาดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไว้ตากขี้ฝุ่น
อ๋อ แล้ววันนี้รู้สึกไงครับ
รู้สึกสนุกมากครับ
แค่นี้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ นี่นะครับคือข้าวที่บ้านลาดนะครับ มีมากมายหลายหลากนะครับ เราจะไปดูกรรมวิธีการทำงานของพวกเขากันเลยนะครับ
งานได้ทำดี ได้ความรู้ ได้ความชำนาญ
นี่คือเสียงจากคนชายแดน มันทำให้เจ็บปวดเลือแสนใครจะเข้าใจทุกคนชายแดนที่นั้นสูญเสียไปมันมีอะไรมาทดแทน
มีอะไรมาโรเตบุ่ม
เสียงระเบิดแหวกอากาศลงที่บ้าน ทั้งกรีดร้องสัญชาติญาณ
กินแล้วสันชาตยา สุนไปหมดหน้ามืดล้น
หมดหน้ามืดหล่นลาน
ยังผู้ใหญ่บ้านบอกให้เข้า
ผู้ใหญ่บ้านบอกให้เขาบังเกอร์
พอได้ยินเสียงดินปืนน้ำมันกลุ่มควันในหูอื้อนึกว่าเป็นฟันสักพักก็มีประกาศให้อพยพกันทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็จนตัวสั่นนี่คือเสียงจากคนชายแดน มันทำให้เจ็บปวดเหลือแสน ใครกันจะเข้าใจได้คนชายแดนสิ่งที่สูญเสียไปไม่มีอะไรมาทดแทน
อ่ะจบแล้วเหรอ
แค่นี้ครับ
ต่อไป
ขอบคุณครับ
โอ้โห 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 ไหนอะเครื่องไหนอะ เครื่องเป่าอะเหรอ โอ้โห เตียนมันตั้งกันนู้นเลยเหรอ โอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดเลยลูกเอาเลยเอาให้สำเร็จเลย เอาให้ถึงหลักชัยเลยจวนแล้วจวนถึงหลักชัยแล้ว จวนถึงหลักชัยแล้ว เอาไปเลยโอ้โหยิงไปยิงไป ยิงไปก่อน โอ้โหเอากวาดตามโอ้โหภูมิพุทธเอาเลยลูก กวาดตามกวาดตาม นี่โมเป่าให้ภูมิพุทธหน่อย ติดนะ ไปไม่ได้เหรอ เนี่ยริมริมหนาๆเลย เอาเป่าให้ภูมิพุทธหน่อย โอ้โห นี่มันต้องอย่างนี้ โรงสีของเราตั้งนานแล้วมาได้สมุนพระรามมาทำให้เตียนเองโอ้โห เป่าเลยเป่าเลยไปไปปุ๊บเลย ของอาธรรมชาติก็มีตวงนะแบบเนี้ย โอ้1 2 3 4 5 5 คน ตั้งกันนู่นมาใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเลิกเลยลูก เสร็จแล้วเลิกเลยทำให้ดีที่สุดแล้วเลิกเลย นานๆเราจะมาช่วยลงสีทีเขาทำให้เราทุกวัน ทำให้เรามีข้าวกินทุกวันวันนี้เราได้มาช่วยเขาทำให้สุดยอดไปเลย นะ เอาเลย
ให้กันและกัน โลกแรงองอาจสยอง ลอยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้า
ยังพร้อมยัง พร้อมแล้วนะ โรงสีบ้านราชของเรา ชื่อโรงสีอะไรคะ
โรงสีข้าว
อ่านสิอ่านให้ครบเลยค่ะ สหกรณ์คนของแผ่นดินจำกัด โรงสีของเราขึ้นกับสหกรณ์ การเกษตรคนของแผ่นดินนะคะ เรามีสมาชิกในการที่ผลิตข้าวไร้สารพิษ มาส่งพวกเรา ประมาณ 3-4 กลุ่ม ประมาณ40 คนนะคะ ตอนนี้วันนี้สิงห์มาจะมา อธิบายให้ฟังถึง2ประเด็นนะประเด็นที่1คือขั้นตอนการทำงาน ในการสีข้าวนะคะ ประเด็นที่2คือ จำนวนข้าวของเราที่ผลิตนะในแต่ละปีนะคะว่าจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ชนิดของข้าวนะคะที่เราผลิตอยู่ อันนี้มาขั้นตอนที่1ในการผลิตนะ นักเรียนมาทางนี้ ตอนแรกเริ่มแรกเราจะเอาข้าวมาลง ข้าวมาลงในหลุมตรงนี้นักเรียนเห็นหลุมไหม ก็จะเอาข้าวอันนี้ไม่ได้เปิด เปิดแล้วแต่ทำไมมันไม่
เดี๋ยววิชาสังคมวันนี้ครูจะถามนะ ขั้นตอนนะดูไว้นะ
เอาข้าวจากหลุมนะคะโดยใช้โฟล์คลิฟต์ยกมาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นจัมโบ้ใหญ่ๆใช่ไหมคนยกไม่ไหวต้องใช้โฟล์คลิฟต์ยกมาแล้วก็มาเปิดก้นมันแล้วก็ปล่อยมันลงไป พอปล่อยมันลงไปพอเต็มแล้วก็จะดูดขึ้นนะคะดูดขึ้นไปข้างบนนี่ แล้วก็ไปโน่น ไปที่เครื่องกรองมันต้องไปแยกก่อน ไปแยก อะไรข้าวกับพวกฟางพวกอะไรออกก่อนนะคะ อันนี้คือตรงที่เอาข้าวลง ก็เรียกว่าหลุมนะ มาทางนี้ค่ะคราวนี้
ได้ไปลูกตามไปตามไป เดี๋ยวก็ดูสำเร็จแล้ว
จ้าคราวนี้ข้าวก็จะลงมาตรงนี้นะคะดูดมาแล้วมาตรงนี้ ขึ้นไปดูได้ค่ะเนี่ยขึ้นไปตรงนี้เนี่ยมันก็จะตรงนี้มันก็จะเป็นตะแกรงโยกเห็นไหม เห็นมันแยกกันไหมลูก
เห็นแต่ค้อนปอน
อันไหนสายพานที่พี่เขาโดน
จริงด้วยตะแกรงโยก
ฮะ
สายพานที่พี่เขาโดนเนี่ยอยู่ตรงไหน
อ๋อลงปุ๋ย
อ๋อนั่นโรงปุ๋ยอันนี้มัน
ค่ะ อันนี้มันจะโยกนะคะเวลามันทำงานมันจะโยก เนี่ยส่วนที่เป็นฟางใช่ไหมก็จะออกมา
ไหนอ่ะ
ยกขึ้นยกลงหรือว่าโยกซ้ายขวา
ขอดูก่อน
โยกขึ้นโยกลง
ขอดูหน่อย
ยกขึ้นยกลงนะ
เหมือนคล้ายๆ
ถึงมาก็นึกไม่ออก <laughs> ซ้ายหรือขวาจำไม่ได้ละ
ไปไหน
แล้วมันก็จะทำเนี่ย ขึ้นไปตรงนี้อีกนะคะข้าวก็จะขึ้นไปตรงนี้ แล้วก็จะลงมากระเทาะเปลือกตรงนี้นะก็จะกระเทาะเปลือก ตรงนี้จะเป็นเครื่องกระเทาะเปลือกนะคะ แล้วก็จะขึ้นไปขัดข้างบน อันนี้กระเทาะเปลือกแล้ว
อันนี้เราจัดระดับให้เป็นข้าวกล้องให้กระเทาะเปลือกอย่างเดียวแล้วไม่ต้องขัดออกได้ใช่ไหมคะสิคะมาปรับระดับหรือว่าเราทำระดับที่เป็นข้าวซ้อมมืออะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็มันจะมีเครื่องขัดอยู่ข้างบนนะคะเขาจะลงมาแล้วเขาก็จะ ขึ้นไปขัดอีกทีหนึ่งอยู่ชั้นสอง การขัดนะคะถ้าเกิดว่าเป็นข้าวกล้อง มันก็จะขัดหนึ่งหัว ถ้าเป็นข้าวซ้อมก็จะขัดสองหัว ถ้าเป็นข้าวขาวขัดสามหัว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะต้องมีขั้นตอนการขัดข้าว อันนี้ก็
แล้วผงที่เราขัดจากข้าวกล้องเขา
พอ
ขัดหัวที่สองกับหัวที่สามเราผงตัวส่วนนั้นไปไว้ตรงส่วนไหนคะที่เขาเรียกว่าแกลบหรือเป็นอะไร
แกลบลำนะคะ
แกลบลำใช่ค่ะตรงไหนมันจะออกจากตรงไหน
ข้างหลังนี่ก็จะเป็น มาดูแกลบ
เด็กๆไปดูแกลบลำกันแล้ว
<laughs> เคยมาตักแล้วใช่ไหม พอขัดข้าวแล้วใช่ไหมมันก็จะมีส่วนเปลือกมันจะมีแยกเป็นสามส่วนนะคะนักเรียนมันจะมีลำอ่อนลำหยาบ แล้วก็แกลบถ้าแกลบนี่จะออกไปข้างหลังเลย
แกลบที่เราไปทำหุงใช่ไหม
ใช่จะออกไปอยู่ข้างหลัง ที่พวกเรามาตักแกลบด้านหลังนั่นแหละ ส่วนอันนี้จะเป็นเรียกว่าลำอ่อน
นี่เรียกว่า และที่เราไปทำลำข้าวอะไรนะคะสิขมาศที่เอาไปทานตรงนี้เหรอคะ ในระดับ
ตรงนี้เราไม่เอาเพราะว่ามันจะไม่สะอาด
แล้วตรงที่เราเอาไปทานกัน
เราไปสีเครื่องเล็ก
อ๋อที่เราทานกันคือเราทำเครื่องเล็ก แต่อันนี้คือเราเอาไปทำอะไรคะนี่
เพราะว่า มันไม่สะอาดเพราะว่าท่อมันยาวเราทำความสะอาดไม่ถึง
อ๋อตอนนี้คือเราจะเอาส่วนนี้ไปทำอะไรคะ
อันนี้ไปเลี้ยงสัตว์ ชาวบ้านก็จะมาซื้อไปเลี้ยงสัตว์นะคะไปเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงควาย
เอาไปเลี้ยงสัตว์
เลี้ยงวัว เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลา ค่ะ
โอ้ยก็อยู่ถ่าย
<laughs> มันจะมีมดอยู่รอบๆเพราะว่า นานๆเรามาทำ5 สอทีนึง อันนี้คือลำอ่อน นักเรียนจะไปจับดูก็ได้นะมันอ่อนแค่ไหน
ให้เด็กๆกราบลาให้พรนิดหน่อยนะ
ค่ะค่ะ
ไปออกมาข้างนอก
มันเห็นลงหยาบ ลำหยาบเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
โอเค มานี่มานี่ มาตรงนี้ก็ได้มา งั้นจะพูดต่อขั้นตอนการผลิตอีกนะ ได้ยินหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่าเด็กๆมา <laughs> เดี๋ยวให้จบ2ประเด็น ถึงมันไม่ได้พาไปดูนะ แล้วตอนนี้พอเป็นข้าวออกมาแล้วใช่ไหมมันก็จะมีแยกว่าเป็นข้าวปลาย แล้วก็ข้าวดีข้าวปลายจะไปลงตรงนู้นนะพวกหนูเดินผ่านมาแล้วส่วนข้าวดี ก็จะ มันจะมีปนนะมันอาจจะข้าวดีมีปนข้าวแดงข้าวอะไรมาด้วยข้าวสีดำมาด้วย มันก็จะถูกเข้าไปในเครื่องในห้องเครื่องนักเรียนมองไปเขาเรียกห้องเครื่องนั้นจะเป็นห้องยิงสีที่มันแตกต่างเนี่ยออกไป สมมติว่าเราจะเอาข้าวขาวใช่ไหมสีแดงสีดำอะไรที่มันปนมาเครื่องนั้นเนี่ยจะถูกยิงออกหมดนะ มันก็จะยิงออกหมดหรือว่าจะอาจจะมีอะไรปนเปื้อนอีกหน่อย เครื่องนั้นจะถูกยิงออกหมดนะคะแล้วมันค่อยปล่อยเข้ามา มันผ่านเครื่องห้องเครื่องเราแล้วมันก็จะปล่อยเข้ามาลงที่ไซโลตรงนี้ตรงนี้เรียกไซโลนะ มันก็จะเป็นข้าวออกมาที่สะอาดนะคะ ส่วนข้าวที่ถูกยิงออกมาก็จะอยู่ในกระสอบนะนักเรียนไปดูได้นะคะมันก็จะเป็นสีที่ปนๆกัน อันนี้จะเป็นอะไรขั้นตอนการทำงานของโรงสีเรานะคะ ส่วนเครื่องยิงนะหลวงปู่ซื้อให้ <laughs> ราคาแพงนะคะราคา2 ล้านเลยนะ ซื้อจากประเทศจีนค่ะ ทำให้ข้าวเราสะอาดขึ้นให้มีคุณภาพขึ้นนะ แต่มันก็อาจจะมีหินปนอยู่บางอันใช่ไหมที่หินปนอ่ะเพราะว่าเราไปสีเครื่องเล็กอย่างเงี้ยที่มันถูกยิงออกมาแล้วเราก็ต้องไปแยกเครื่องเล็กอีกทีหนึ่งบางทีเราคัดไม่หมดอย่างพวกหนูที่ไปคัดก็คือสิ่งที่ยิงออกมา ข้าวที่ถูกยิงออกมามันก็อาจจะมีหินปนอยู่บ้างแล้วเราก็ค่อยเอาไปคัดเอา อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อไม่ทิ้งของเราเอามากินได้ มีคุณภาพอยู่นะ และข้าวของเราที่ สีแต่ละปี ผลิตแต่ละปีนะคะ รวมจำนวนมาแล้วก็ประมาณ500ปีนี้นะคะเฉพาะปีนี้นะ521 ตันนะคะที่เราซื้อมา จากเครือข่ายเป็นข้าวมะลิข้าวมะลิก็ที่พวกเรากินกันอยู่นะเขาเรียกว่าข้าวหอมมะลิ
ต่อปีเหรอคะฉันมากินกันนี้500
ไม่ทั้งหมด ทั้งหมดที่
มีการวัดไหมคะว่าเราเก็บไว้กินของชาวชุมชนเราประมาณ
อ๋อถ้ากินเฉพาะในหมู่บ้านของเรานะคะ ก็ประมาณถ้าเป็นข้าวสารก็ประมาณ30กว่าตัน ถ้าเป็นข้าวเปลือกก็ประมาณ80ตันนะคะ80ถึง100ตันนะคะเฉพาะบ้านเราเนาะ กินด้วยบริจาคด้วยนะคะ เนี่ยก็จะมีข้าวเหนียวนะ ข้าวในบ้านเราก็จะมีข้าวหนึ่งข้าวมะลิสองข้าวเหนียว นักเรียน2 ครั้ง ถ้าเป็นข้าวซ้อมนะคะ มีข้าวเหนียว3ข้าวกอขอ ข้าวกอขอก็คล้ายข้าวมะลิแต่ว่ามันจะมีน้ำตาลต่ำ มันจะเหมาะกับคนที่ เป็นเบาหวาน มันเขาเป็นเบาหวานเขาก็ต้องใช้กินข้าวกอขอ จะน้ำตาลจะไม่ขึ้นนะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือมะลิแดง มะลิแดงนะคะ ข้าวไรเบอรี่ก็คือสีดำก็จะมีทั้งข้าวขาวข้าวเหนียว ข้าว แดงข้าวดำมีสียี่ห้อเลยนะคะ อันนี้ก็ ครูไปถามเอานะนักเรียนจำได้ไหมนักเรียนจำลองจำที่ทบทวนที่ข้าวมีข้าวชื่อข้าวอะไรบ้างคะ
ข้าวหอมมะลิ ข้าวกอขอ ข้าวเหนียว
มะลิแดง ข้าว ไรเบอรี่โอ้เก่งมากเลยค่ะ ก็ประมาณ521ตันนะแต่ข้าวเหนียวเรายังไม่พอเราต้องให้ ชาวนาบ้านลาดทำเพิ่มอีกชาวนาบ้านลาดมีใครบ้าง มีพ่อตูนหนูใช่ไหมมีพ่อใครลุงแม่นมั่น ลุงเหม็น <laughs> ลุงเหมียนก็จะช่วยกันทำมาเพิ่มอีกให้มันพอกินนะคะ ข้าวเหนียวบ้านเราถ้าจะพอกินต้อง30 ตัน แล้วแต่นี้ อะไรอ่ะ ข้าวเหนียวมีหลายพันนะมีข้าว หนองคายหอมหนองคาย หรือว่าข้าวเล้าแตกหรือว่ากข6อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือข้าวเหนียว ไอ้พวกเนี้ยเขาก็จะทำเป็นข้าวนาปลังได้นะ ข้าวบางชนิดก็เป็นข้าวนาปีปลูกเฉพาะ กลางปีถึงปลายปีไปเก็บเกี่ยวตอนปลายปีแต่ถ้าเป็นข้าวนาปังเขาจะปลูกต้นปีแล้วไปเก็บเกี่ยวกลางปีนี่คือข้าวนาปลังนะคะค่ะ อ่ะ เหนื่อยยัง <laughs> อยากไปเล่นแล้วอ่ะ ก็อนุโมทนาทุกคนที่มาลงสีนะวันนี้เป็นไงคะเหนื่อยไหมในการเก็บข้าว เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย อะไรนะ พวกผมคนที่กวาดเหนื่อยไหมลูก เหนื่อย ฝุ่นเข้าตาด้วย เหรอไม่มีใส่แว่นเหรอ ต้องใส่แว่นด้วยเนาะ ที่โรงสีต้องทำความสะอาดเนี่ยเวลาสีข้าวเสร็จแล้วก็ต้องทำความสะอาดเครื่องสีสิกมาศงามงานก็ ไม่มีใครช่วยท่านทำอยู่คนเดียว เก่งไหม ถ้าพวกหนูมาช่วยเนี่ยก็จะแบ่งเบานะเดี๋ยวมาฝึกไว้วันหน้า จะขอแรง <laughs> จะขอแรงหนุ่มๆมาช่วยทำห้าสอหลังสีข้าวแล้วนะค่ะ ค่ะก็โมทนาทุกคนที่มาวันนี้ให้แข็งแรงแข็งแรงทุกคนนะคะ สาธุค่ะ ใครเป็นหัวหน้า สาธุค่ะ
เบื่อในชีวิตที่เคยเป็นอยู่อย่างเดิมเดิมบนเส้นทางวนวนซ้ำซ้ำในโลกอันกว้างไกลทำไมดูแคบจัง ความคิดเหมือนโดนตีกรอบเอาไว้ เหมือนถูกขีดเส้นให้เดินทางเหมือนถูกลากจูงไป ทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ ตื่นเช้าเข้าโรงเรียนร่ำเรียนกัน ทั้งปี จบแล้วก็ไปทำงานเพื่อเลี้ยง
เอาครูนี้ไปก่อนครูนี้ไปกับพวกครูแดงหน้าก่อน ให้ครูเล็กดักไว้ มาดูรถให้ไปเลย
เอาไปเลยลูกลงไปเลย
เอาลงมาก่อนลงมาข้างๆลงมาข้างๆ
มอไซค์
ไปครูนี้
ไปเร็ว
เอารถมาไปเลย คอยดูครูนี้ดูเอาไป ไปเลยพวกผู้หญิงไปเลยลูกไม่มีรถมาเลย ปลอดภัยไร้กังวล
ร่ำเรียนเพื่อทำชีวิตให้
ไป
ออกจากชีวิตในกาลาทำสิ่งที่ท้าทายได้เรียนได้ลองได้รู้นอกกล่อง เรียนรู้จากของจริงทำจริงจนช่ำชองคันลองศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา ก็คงต้องเหงาในบางวันทดท้อในบางคราวคนดีต้องเจอปัญหามากมาย มีงานก็ทำไปภาคเพียรเรียนรู้ใจดีกว่าให้ใครเข้ามาสนตะพาย อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อท่องจำอยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่แค่อยู่ในห้องเรียน อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องอยากเรียนกับการทำงานกับของจริง ทำงาน ทำงานทำงานให้ชีวิตมีความหมาย ทำงาน ทำงานทำงานให้ปัญญาแข็งแรง ทำงาน ทำงานทำงานให้จิตใจเข้มแข็ง ทำงานได้ทำดี ได้ความรู้ได้ความชำนาญ ทำงานได้ทำดี ได้ความรู้ได้ความชำนาญ